สวัสดีครับ ผมตะวันฉายนะครับ หลังจากที่ผม ได้ ลงคลิปเพลงแม้เราจะไม่พบกันนะครับ ไปทาง YouTube รวมถึงทาง Facebook ด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนมิตรหลายคนได้ดู แล้วก็ทักทายเข้ามาไถ่ถามเข้ามาว่าเอ๊ะเพลงนี้เล่น intro เล่นยังไง อยากให้ผมช่วย เล่นให้ดูหน่อยว่างั้นครับ ผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนครับว่าจริงๆผมไม่ได้จบดนตรีแล้วก็ ไม่รู้ทฤษฎีดนตรีนะครับรวมถึงไม่ทราบภาษาเทคนิคในการสอนกีตาร์เลย นะครับ แต่ว่าเป็นกีตาร์แบบครูพักลักจำแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณเพื่อนมิตรนะครับที่ที่ทักทายเข้ามาอยากให้ผมมาเล่น intro เพลงนี้ให้ฟังนะครับงั้นก็มาเริ่มกันแล้วกันครับ ผิดพลาดประการใดหรือต่างจากผิดเพี้ยนจากทฤษฎีประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้รู้ไว้ด้วยนะครับ เพลงนี้มีท่อน intro จะมีอยู่สี่คอร์ดนะครับประกอบด้วยคอร์ด A minor นะครับ แล้วก็คอร์ด F นะครับ คอร์ด E minor ครับ แล้วก็ D minor ครับ แล้วก็กลับมาที่ A minor อีกทีนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้พอเรารู้คอร์ดแล้วนะครับ เราจะไปรู้ตัวเมโลดี้เวลาเขาโซโล่ใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมเล่นให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ เมโลดี้ที่ผมเล่นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าหลายท่านที่มี ทฤษฎีอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับทีนี้ผมมาแยกให้เห็นชัดๆกันแล้วกันนะครับเราเริ่มจาก เริ่มจากสายที่สามนะครับช่องที่สองนะครับคือ นี่นะครับเสียงนี้นะครับ สายสองเปล่าครับ สายสองช่องที่หนึ่งครับ สายสามเปล่าครับ สายสี่ช่องสามครับ อันนี้ท่อนแรกจะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ผมค่อยบอกไปทีละสเต็ปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ท่อนต่อไป ก็จะ เชื่อมคอร์ดไปเป็นคอร์ด E minor นะครับ ก็จะเป็นสายที่สามเปล่านะครับ แล้วก็สายสามช่องที่สองครับ สายสามเปล่าอีกทีครับ สายสี่ช่องที่สองครับ นี่นะครับ ท่อนนี้ถ้าเล่นตามอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้สองท่อนเนาะเมื่อกี้ผมค่อยไล่ไปทีละอันนะครับเมื่อกี้เราเล่นไปสองท่อนก็จะเป็นเริ่มจากนี้นะครับ นี่นะครับ เราถึงนี้นะครับเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะไปที่คอร์ด D minor ครับก็เริ่มจากช่องที่สองสายที่สี่นี่นะครับ คือสไลด์นะครับสไลด์สไลด์แล้วสไลด์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับมาที่ช่องที่สองสายที่สี่นะครับ แล้วก็ปล่อยสายสี่เปล่านะครับดีดหนึ่งครั้ง อย่างนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่พอมาถึงท่อนสุดท้ายนะครับท่อนสุดท้ายก็จะเป็นสายที่สี่ช่องที่สองเหมือนเดิมครับ หนึ่งครั้ง สไลด์หนึ่งครั้งกลับมาที่ช่องสองหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงที่สายห้าเปล่านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเล่นไปทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับเล่นช้าๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ พอจะฝึกได้หรือยังครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะ ลองมาเล่นพร้อมไปกับคอร์ดด้วยนะครับทีนี้ ก็จับคอร์ด A minor นะครับ แต่นิ้วชี้เนี่ยผมปล่อยให้สายเปล่าสายสองว่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาที่ F นะครับ E minor ครับ D minor ครับ A minor ครับ อีกทีครับ F นี่ครับ อย่างนี้นะครับพอจะฝึกตามได้ไหมครับ ลองดูนะครับ อีกทีช้าๆก็ได้ครับ ผมจะเริ่มอย่างนี้ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับ